มันจะวันลอยกระทงแล้วเด้อสู่ ฉันก็อยากจะแบบว่าตามเทรนด์กับเขาบ้างนะคะ แต่งชุดไทยแล้วก็ใส่วิกตัวละครอะไรแบบนี้นะคะก็จะมาลงคลิปไปก็เมาท์มอยกับทุกคนไปนะคะ วันนี้เราจะต้องกลบคิ้วกันให้เนียนนิดนึงในการแต่งฟรีเรนนะคะปุ๊บอ่ะค่อยลงป๊อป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 เต็ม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 วันนี้จะใช้เป็นตัว cushion จะเล่าถึงงาน TGS ที่ผ่านมาแล้วกันที่อยู่ๆเพก็หายไปเลยแล้วก็มาระเบิดลงคลิปเดือนนี้ตู้มทีเดียวนะคะ คือ TGS ที่ผ่านมาเพอะเป็นไข้ คือจบงานปุ๊บเป็นไข้เลยนะคะ แบบว่าร่างกายคือบอกแล้วว่าไม่ไหว คือเพทำร้านเช่าชุดด้วยใช่ไหมก่อนงาน TGS อะเพก็จะมีการแบบเตรียมชุดให้ลูกค้าเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย คือเพเป็นร้านเช่าชุดที่ซักชุดซักวิกก่อนที่จะส่ง เพราะฉะนั้นแล้วชุดวิกทุกชุดเนี่ยมันก็จะมีการแบบ clean อะไรอย่างเงี้ย พอเวลา clean แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งเซตวิกใหม่ตลอดก่อนส่งนะคะไข้แตกเสร็จปุ๊บใช่ปะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีก ฉันไม่ได้จบที่ไข้แตก ฉันไปจบอยู่ที่ท้องเสียต่อ นี่หลังจากที่เรากลบคิ้วอะไรเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ หน้าขาวกว่าแขนอีกจ้ะเรามาใช้อายไลเนอร์สีขาวตัวนี้นะคะ เขียนให้เป็นกรอบๆขอบๆอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบมันดูเด่นขึ้นมามองออกว่ามันเป็นคิ้ว เราก็จะไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ไปหน่อยหนึ่ง ปุ๊บผสมกันสองสี คือฉันอยากรู้มากเลยว่าน้องๆเนี่ยไปเที่ยววันลอยกระทงที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็มาเล่าให้เพฟังได้นะที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คือจะบอกว่าวันลอยกระทงอะเพไม่ได้มีโอกาสจะแต่งคอสไปวันลอยกระทงนะ คือตอนเด็กๆอะมีแบบ moment แบบว่าอยากแต่งคอสไปงานลอยกระทงแบบคนอื่นเขาอะไรเงี้ย เห็นเพื่อนในเฟซ เห็นพี่ๆน้องๆในเฟซเขาแบบไปกัน ฉันก็อยากไปบ้าง แต่มันประเด็นคือแถวบ้านฉันมันไม่ได้มีใครแต่งแบบจริงจัง รู้สึกว่ากระแสมันเร็วมากว่าจะแบบว่าการแต่งชุดไทยแบบแต่ง feel นี้ก็จริงแต่น้องๆก็อยากจะได้ชุด feel นี้มาคู่กับชุดแบบนี้ ทุกวันนี้คือแบบว่ามีชุดไทยก็คือต้องมีแบบว่าให้มันครบทุกสีจริงๆนะถึงแบบว่าเราจะแต่งได้หลายๆตัวอะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆอ่ะแม่จะพูดเสมอเลยนะว่าเนี่ยโตไปถ้าชุดน่ะไม่ใช้แล้วอะเอาไปปล่อยเช่าก็ได้ ความคิดในหัวฉันตอนนั้นคืออะไรรู้ปะตอนนั้นประมาณประถมได้ ความคิดในหัวฉันก็คือแม่แล้วฉันจะเอาไปปล่อยเช่ายังไง คือตั้งแผงลอยแบบว่าแถวบ้านเหรอ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีคำว่าธุรกิจออนไลน์ที่เป็นแบบเช่าชุดอะไรแบบนี้แบบจริงจังใช่ป่ะเอาเป็นสีขาวนะคะ แต้มบริเวณหัวตานิดนึง เห็นเลยนะคะว่าชุดไทยเนี่ยก็จะมีความ feel แบบ โบราณโบราณนิดนึงแบบผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นที่นิยมกันนะสมัยก่อน แต่สมัยนี้คือแบบว่ามันคนละแบบกันเลยอะแล้วเดี๋ยวนี้คือฉันชอบมากมันจะมีชุดไทยที่เขาเรียกกันว่าชุดไทยวัดอรุณเนาะที่มันจะเป็นแบบผ้าชุดไทยปกติแหละ แต่ว่าตรงกลีบๆของผ้าเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบว่าผ้าลูกไม้แล้วแบบฉันเห็นเพื่อนในเฟซฉันแต่งกันเยอะมาก คือสงสัยมากเลยว่าไอ้ชุดไทยแบบเนี้ยคือมันหาเช่าได้ที่วัดอรุณอย่างเดียวหรอ จุ่มไฮไลท์ไปเลยค่ะ เป็นตัวไฮไลท์สีขาวนะคะ ตรงบริเวณแก้มนะคะหนึ่งให้มีมิติต่อใบหน้า เป็น feel แบบว่า glitter นะคะ แบบฉ่ำๆเลย นี่ swatch ให้ดูฟืบนะฟ้าฟืบ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้อายไลเนอร์นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ทำไมตอนไปงานคอสถึงไม่แต่งให้สวยได้แบบนี้ ขนตาปลอมข้างล่าง ใช้เป็นตัวดัดขนตาค่ะ เราจะดัดขนตาขึ้นไปนะคะ จะปิดจบด้วยขนตาปลอมแบบช่อค่ะ รุ่นน้องแนะนำมา มันดีมากทุกคน แต่ว่าตอนที่เราติดเป็น TGS น่าเสียดายอย่างเดียวเลยคือ ไม่เห็น นี่คือข้างที่ติดแล้วนะคะ เห็นป่ะทุกคน เฮ้ยมันดูงอนมากอ่ะ นี่คือข้างที่ติดแล้วนะคะ นี่คือข้างที่ไม่ติด พอเราแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มมันบริเวณโหนกแก้มตรงนี้แล้วกัน มันเป็นแบบกดทุกคน ใช้เป็นสี ออกส้มๆตากันเกินขึ้นมาหน่อย ฟรีเรนประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปใส่ชุดใส่วิกกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าฟรีเรนลุคในวันนี้จะเป็นประมาณไหนนะ และนี่นะคะก็คือ complete look ของเพนั่นเองค่ะฉันดูมีความแบบเป็นไทยไหมนี่ฉันอุตส่าห์มานั่ง modify จากชุดตัวเองเลยนะ คืออยากให้มันมีความเรียบร้อย แต่ก็อยากให้มันดูคงเอกลักษณ์ความเป็นฟรีเลนเอาไว้หน่อยนึงก็เลยจะเป็น way ประมาณแบบขาวทองประมาณนี้แกว่าได้ปะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you later บ๊ายบาย.